เอาละค่ะ เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องราวของเงินทุนก้อนมหึมา แล้วก็แผนการที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าทุกอย่างของชายหนุ่มคนหนึ่งกันดีกว่า เรื่องราวในวันนี้เปิดฉากมาที่ตัวละครหลักของเรา อูฮ่าวเหรินที่กำลังจะกลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืนเลยค่ะ ด้วยเงินลงทุนที่กำลังจะโอนเข้ามาในบัญชี สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
สองร้อย ล้านดอลลาร์ แค่ได้ยินตัวเลขก็ขนลุกแล้วนะครับ มันเป็นจำนวนเงินที่ อืม คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ไม่มีวันได้เห็นด้วยตาตัวเองด้วยซ้ำ พลังของมันมหาศาลมาก พอที่จะสร้างเมืองเล็กๆ ขึ้นมาใหม่ได้เลยนะครับ คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวผมเลยก็คือ ถ้ามีเงินขนาดนี้อยู่ในมือ จะเอาไปทำอะไรกันแน่
นั่นสิคะ และปฏิกิริยาแรกของอู่ฮ่าวเหรินพอได้รับแจ้งเตือนจากจี้ ซึ่งเป็น เอ ไอ คู่ใจของเขา ก็คือเขายิ้มจนปากแทบจะฉีกถึงหูเลยค่ะ ในใจก็คิดแบบติดตลกว่า พวกญี่ปุ่นนี่ทำงานเร็วจริงๆ แต่เรื่องมันน่าสนใจตรงนี้ค่ะ พอความดีใจผ่านไป ความกังวลแรกก็เข้ามาแทนที่ทันที เขาพบว่าเงิน สองร้อย ล้านดอลลาร์เนี่ยสำหรับคนอื่นอาจจะเยอะ แต่สำหรับแผนการในหัวของเขา มันยังไม่พอค่ะ
แผนของเขามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนกันเนี่ย แค่สร้างโรงงานผลิตเครื่องดื่มจากกล้วยไม้ที่เขาทำอยู่ ก็น่าจะใช้เงินน้อยกว่านั้นเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เขาคิดไปไกลกว่านั้นเยอะเลย เขาอยากทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าแค่โรงงานกับสวนกล้วยไม้ เขาเลยลองเข้าไปดูในซองแดง ซึ่งเป็นเหมือนคลังสมบัติส่วนตัวของเขา ว่าพอจะมีเทคโนโลยีอะไรเจ๋งๆ ที่เอามาใช้ได้บ้าง แต่ก็ต้องผิดหวังนิดหน่อยค่ะ เพราะของส่วนใหญ่มันล้ำยุคเกินไป เกินกว่าเทคโนโลยีของโลกปัจจุบันจะรองรับได้
แสดงว่าเขามีวิสัยทัศน์ที่มองไปไกลกว่าแค่ปัจจุบัน แต่ทรัพยากรในมือตอนนี้ยังไปไม่ถึงจุดนั้น แต่ก่อนจะไปถึงแผนการของเขา ผมว่ามีอีกจุดที่น่าสนใจมากคือ ขั้นตอนการโอนเงิน สองร้อย ล้านดอลลาร์เนี่ยแหละครับ
อ่าจริงด้วยค่ะ ในแหล่งข้อมูลบอกว่ามันซับซ้อนมาก แต่เดี๋ยวนะคะทำไมขั้นตอนการโอนเงินมันต้องยุ่งยากขนาดนั้นด้วยล่ะคะ จากธนาคารสวิสกระจายไปหลายบัญชีแล้วค่อยรวบรวมกลับมาทำไมไม่โอนตรงๆมาทีเดียวเลย
นี่แหละครับ คือความไม่ธรรมดาของเรื่องนี้ การทำแบบนี้มันบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างเลย อย่างแรกสุดเลยคือเรื่องความปลอดภัยครับ เงินก้อนใหญ่มหาศาลขนาดนี้ ถ้าโอนมาตรงๆ มันคือเป้าขนาดใหญ่เลยนะ ใครๆก็จับตาดูได้ง่าย การกระจายออกไปก่อน มันเหมือนเป็นการพรางตัวทำให้ติดตามเส้นทางการเงินได้ยากขึ้นมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการฟอกเงินแต่เป็นเวอร์ชันที่ถูกกฎหมายเพื่อความปลอดภัยสินะคะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ และอย่างที่สองซึ่งสำคัญไม่แพ้กัน มันเป็นการโชว์ศักยภาพของจี้ และเครือข่ายเบื้องหลังของอูเฮาเหริน ว่าพวกเขาสามารถจัดการธุรกรรมทางการเงินระดับโลกที่ซับซ้อนแบบนี้ได้อย่างแนบเนียนและรวดเร็ว มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณไกลๆว่า ฉันไม่ใช่แค่นักธุรกิจบ้านนอกธรรมดาธรรมดานะ
พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะ และทันทีที่เขามั่นใจว่าจะได้เงินก้อนนี้ สิ่งแรกที่เขาทำก็คือการวางแผนสร้างอาคารบริษัทแห่งใหม่ แต่เขาไม่ได้ไปจ้างสถาปนิกที่ไหนนะคะ เขาใช้ เอ ไอ ของเขานี่แหละ รวบรวมข้อมูลสถาปัตยกรรมที่ล้ำที่สุดในโลกตอนนี้ แล้วสร้างแบบแปลนขึ้นมาเองเลย
สุดยอดเลยนะครับ ใช้ เอ ไอ ออกแบบตึกของตัวเองเลย
แต่ในใจเขาก็ยังแอบขัดใจนิดหน่อยค่ะ เพราะภาพตึกที่เขาเคยเห็นในหนังไซไฟมันเจ๋งกว่านี้เยอะ แต่เขาก็ยอมรับความจริงว่าเทคโนโลยีวัสดุศาสตร์ของโลกเราตอนนี้ยังไปไม่ถึงจุดนั้น และตรงนี้ล่ะค่ะ คือจุดที่ฉันว่ามันฉลาดมากๆ เขาไม่ได้เก็บแบบแปลนสุดล้ำนี้ไว้ดูคนเดียว เขาสั่งให้ เอ ไอ ซ่อนรายละเอียดทางเทคนิคที่เป็นหัวใจสำคัญเอาไว้ แล้วส่งสำเนาของแบบแปลนนี้ไปยังบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกหลายแห่งเลยค่ะ
โหเดินเกมได้น่าสนใจมาก
เอ๊ะ ทำไมเขาต้องทำแบบนั้นล่ะคะ มันดูเหมือนการเปิดเผยความลับของตัวเองให้คู่แข่งรู้เลยนะคะ แถมยังเสี่ยงโดนลอกแบบไว้ด้วยซ้ำ
นั่นเป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับ แต่ถ้ามองอีกแบบ นี่อาจจะไม่ใช่การเปิดเผยความลับ แต่มันคือการล่อเหยื่อที่ฉลาดมากๆเลยครับ เขาไม่ได้ต้องการให้พวกนั้นมาก๊อปปี้แบบ แต่เขากำลังจะบอกคนทั้งโลกว่า ฉันมีเทคโนโลยีและวิสัยทัศน์ที่พวกคุณเทียบไม่ติด มันเป็นการบังคับให้บริษัทยักษ์ใหญ่ของวงการต้องวิ่งเข้ามาหาเขาเอง เพื่อที่จะถามว่าคุณทำได้ยังไง
โอ้โห แสดงว่าเขาไม่ได้แค่จะสร้างตึก แต่กำลังจะเขย่าวงการก่อสร้างทั้งวงการเลยเหรอคะเนี่ย เป็นการประกาศศักดาทางอ้อมสินะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการวางหมากตัวแรกสำหรับอนาคต เขารู้อยู่แล้วว่า เมื่อระดับของซองแดงของเขาสูงขึ้น เขาจะสามารถเอาหุ่นยนต์ หรือเครื่องมือสังเคราะห์วัสดุที่ล้ำกว่านี้ออกมาใช้ได้ เมื่อถึงวันนั้นเขาจะไม่ใช่แค่คนจ้าง แต่จะเป็นผู้กุมเทคโนโลยีทั้งหมดไว้ในมือแต่เพียงผู้เดียว
และถ้าคิดว่าการสร้างตึกระฟ้ามันยิ่งใหญ่แล้ว ความฝันที่ผุดขึ้นมาในหัวเขาหลังจากนั้นมันยิ่งใหญ่กว่านั้นไปอีกหลายเท่าเลยค่ะ อยู่ๆเขาก็นึกถึงสวนแห่งสวนทั้งพัน หรือก็คือพระราชวังฤดูร้อนเดิมในประวัติศาสตร์ที่ถูกทำลายไป แล้วเขาก็คิดว่าจะสร้างมันขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ จากตึกบริษัทไฮเทคกระโดดไปสร้างพระราชวังโบราณเลยเหรอครับ สเกลความคิดของเขานี่มันกระโดดไปไกลมากเลยนะ
ไปมากค่ะ และที่น่าทึ่งคือในความคิดของเขาเขาบอกว่ามันไม่ได้ยากกว่าการปลอกกล้วยเข้าปากเลยด้วยซ้ำ เพราะเขาสามารถเอาวัตถุดิบต่างๆ หรือแม้กระทั่งสมบัติล้ำค่าที่เคยถูกทำลายไปแล้วในประวัติศาสตร์ ออกมาจากซองแดงได้เลย เหมือนกับเสกของจากอดีตให้กลับมามีชีวิตในปัจจุบันได้เลยค่ะ
ความทะเยอทะยานระดับนี้มันแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอีกต่อไป แต่มองไปถึงการเป็นผู้สร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ระดับประวัติศาสตร์ชาติเลยทีเดียว ซึ่งก็สมเหตุสมผลกับทรัพยากรที่ดูเหมือนจะไร้ขีดจำกัดที่เขาครอบครองอยู่ แต่ก็นั่นแหละครับ ความฝันมันยิ่งใหญ่แค่ไหน สุดท้ายก็ต้องกลับมาสู่โลกแห่งความจริง
ใช่เลยค่ะ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นก็ต้องพักไว้ก่อน เพราะโลกแห่งความเป็นจริงที่หมู่บ้านซุยฉุยก็รอเขาอยู่เหมือนกัน ภาพตัดมาที่วันต่อมา อู่เฮาเหรินกลับมาสู่พื้นดิน เขากำลังยืนคุยกับพวกผู้นำในหมู่บ้านถึงปัญหากล้วยไม้สีม่วงที่ปลูกแล้วมันไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่ ซึ่งเป็นธุรกิจดั้งเดิมของเขา ในจังหวะนั้นเอง จี้ก็ส่งข้อความเข้ามาในหัวเขาว่า เงิน สองร้อย ล้านดอลลาร์โอนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห มาได้จังหวะพอดีเลยนะครับ กำลังคุยเรื่องปัญหาระดับรากหญ้าอยู่ดีๆ เงินก้อนมหึมาก็เข้ามา
พอเขารู้ว่าเงินเข้าแล้ว เขาก็วางถังที่ถืออยู่ลงทันทีเลยค่ะ แล้วก็หันไปบอกพ่อของเขา อู่ชิงไห่ กับหัวหน้าหมู่บ้าน อู่ฉันชู ว่าผมขอตัวไปทำธุระด่วนก่อนนะ ซึ่งทุกคนก็เข้าใจและสนับสนุนเต็มที่ บอกให้เขาไปจัดการเรื่องสำคัญก่อนได้เลย ไม่ต้องห่วงทางนี้
จุดนี้แสดงให้เห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นในชุมชนและอย่างชัดเจนเลยนะครับ ทันทีที่ชาวบ้านรู้ข่าวว่า อู๋เฮ่าเหรินกำลังจะสร้างโรงงานผลิตเครื่องดื่มขนาดใหญ่ ทุกคนก็แทบจะลืมเรื่องปัญหาจุกจิกของกล้วยไม้ไปเลย แต่กลับหันมาสนใจที่จะขยายพื้นที่เพาะปลูกกันอย่างเต็มที่แทน มันเหมือนกับว่าอนาคตของทั้งหมู่บ้านตอนนี้ฝากไว้ที่เขาคนเดียวแล้ว
กลายเป็นความหวังของหมู่บ้านไปเลยค่ะ ชื่อเสียงของเขานี่ดังไปทั่วทั้ง แปด เขตชุมชนในฐานะเศรษฐีหนุ่มที่กำลังจะพาหมู่บ้านซุยชุยก้าวไปสู่ความร่ำรวย แต่ก็นะคะ พอมีชื่อเสียงมีความร่ำรวยเข้ามามันก็มีเรื่องวุ่นๆตามมาเหมือนกัน
เรื่องอะไรล่ะครับ
ก็เรื่องหัวใจเนี่ยสิคะ ภาพที่คุณป้าป้าในหมู่บ้านแวะเวียนมาที่บ้านของเขาไม่ขาดสายเลยค่ะ หัวกระไดไม่เคยแห้งแต่ละคนไม่ได้มามือเปล่านะคะ มาพร้อมกับรูปถ่ายของลูกสาวหลานสาวตัวเอง เพื่อจะมาเสนอให้เป็นลูกสะใภ้กันยกใหญ่เลย
<laughs> ฮ่าฮ่าอันนี้เป็นภาพที่เห็นได้ชัดเจนในหลาย ๆ วัฒนธรรมเลยนะครับ พอมีหนุ่มโสดโปรไฟล์ดีขึ้นมา ก็จะกลายเป็นเป้าหมายของคุณป้าแม่สื่อทันที
โชคดีที่คุณแม่ของเขาคุณเฉินสุยเซี่ยกับคุณย่าไม่ได้กดดันอะไรเลยค่ะ ท่านกลับบอกว่าตอนนี้ครอบครัวเราร่ำรวยแล้ว ไม่ต้องรีบร้อน ให้เขาเลือกคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจจริงๆ ไม่ใช่เลือกคนที่เข้ามาแล้วจะมาสร้างความลำบากใจให้ทีหลัง เป็นการให้อิสระเต็มที่เลย
เป็นรากฐานครอบครัวที่แข็งแกร่งมากนะครับ ด้านหนึ่งคือความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่อีกด้านหนึ่งคือค่านิยมและความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ยังคงอบอุ่นและให้การสนับสนุน
มันแสดงให้เห็นว่าแม้เขาจะกลายเป็นคนสำคัญของเมืองไปแล้ว แต่ที่บ้านก็ยังเป็นที่พักพิงที่ปลอดภัยสำหรับเขาอยู่
และหลังจากจัดการเรื่องที่บ้านเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องไปเปิดไพ่ใบสำคัญค่ะ อู่เฮาเหรินเดินทางไปยังที่ว่าการเขต พอไปถึงก็เจอคุณหลี่เหวินหัว เลขาคนหนึ่งมารอรับอยู่แล้วด้วยท่าทีที่กระตือรือร้นมากๆ พอเดินเข้าไปในห้องประชุมก็พบว่าทุกคนกำลังพูดถึงเรื่องของเขาอยู่พอดีเลย บรรยากาศเป็นกันเองสุดๆ เขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่นๆ อย่างเช่น ฟานวุนหมิง
ท่าทีที่เปลี่ยนไปขนาดนี้ มันชัดเจนเลยว่าพวกเขารู้อะไรมาบ้างแล้ว
แน่นอนค่ะ เหตุผลง่ายๆเลยก็คือ การลงทุนของเขามันหมายถึงผลงานชิ้นโบแดงที่จับต้องได้สำหรับหน้าที่การงานของเจ้าหน้าที่เหล่านี้ทุกคน
ตรงนี้คือพลวัตทางอำนาจและการเมืองท้องถิ่นที่น่าสนใจมากครับ ต้องเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่หลายคนในที่นั้นกำลังจะหมดวาระ หรือใกล้จะเกษียณแล้ว เส้นทางอาชีพของพวกเขาเรียกได้ว่ามาถึงช่วงปลายทางแล้ว การปรากฏตัวของอู่ฮ่าวเหรินที่มาพร้อมกับโครงการลงทุนขนาดใหญ่ จึงเปรียบเสมือนความหวังและโอกาสสุดท้ายในการสร้างผลงานชิ้นสำคัญทิ้งทวนก่อนลงจากตำแหน่ง
เหมือนเขาเป็นตั๋วทองใบสุดท้ายสำหรับทุกคนในห้องนั้นเลยสินะคะ
ใช่เลยครับ ซึ่งอู่ฮ่าวเหรินเองก็อ่านเกมนี้ออก เขารู้ว่าลึกๆแล้วผู้อำนวยการสมาคมพ่อค้าชาวจีน อาจจะยังดูถูกเขาอยู่ว่าเป็นแค่เด็กบ้านนอกที่โชคดี แต่เขาก็มั่นใจว่าหลังจากการประกาศในวันนี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
และแล้วเขาก็เล่ากลึบภาพไปสุดท้ายของเขาค่ะ เขาเริ่มต้นพูดด้วยท่าทีสบายๆเรียบง่ายมาก บอกว่ามันไม่มีอะไรสำคัญมากหรอกครับ เรื่องที่ผมจะพูดมันเกี่ยวกับห้องวิจัย ทุกคนในห้องก็คงคิดในใจว่า คงเป็นการลงทุนทั่วไปไม่กี่ล้านหยวน แต่แล้วเขาก็ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ลงมากลางวงประชุมค่ะ
มาแล้วสินะครับ
เขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า สิ่งหนึ่งที่ผมเฝ้าศึกษาคือการร่วมทุนกับบริษัทต่างประเทศ ซึ่งเขาลงขันถึง สองร้อย ล้านดอลลาร์ให้ผม ผมกำลังจะนำเงินก้อนนี้มาใช้สร้างตึกและห้องวิจัยที่เหมาะสมกับเงินนั้น
บูม สองร้อย ล้านดอลลาร์ ไม่ใช่หยวนแต่เป็นดอลลาร์
ใช่เลยค่ะ ทันทีที่สิ้นเสียงประโยคนั้น ห้องประชุมที่เคยโอ่อ่าและมีเสียงพูดคุยกันอยู่ ก็เงียบสงัดลงไปในทันทีเลยค่ะ แหล่งข้อมูลบรรยายภาพไปไว้อย่างเห็นได้ชัดเลยว่า หัวหน้าเจ้าหน้าที่สองคนที่ก่อนหน้านี้ดูเฉื่อยชา เหมือนนั่งรอเวลาเกษียณ พอได้ยินตัวเลข สองร้อย ล้านดอลลาร์เท่านั้นแหละค่ะ พวกเขาก็เหมือนถูกปลุกให้ตื่นจากความหลับใหล เหมือนโดนยากระตุ้นให้กลับมาเป็นหนุ่มไฟแรงอีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียว
เป็นฉากจบที่ทรงพลังมากครับ มันแสดงให้เห็นอำนาจของเงินทุนที่สามารถเปลี่ยนบรรยากาศและทัศนคติของผู้คนได้ในพริบตาเดียวจริงๆ จากความเฉื่อยชา กลายเป็นความกระตือรือร้น จากความไม่แน่ใจกลายเป็นความหวังเต็มเปี่ยม
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ จากแผนการในจินตนาการที่ยิ่งใหญ่ระดับสร้างพระราชวัง สู่การประกาศการลงทุนครั้งประวัติศาสตร์ในที่ว่าการเขต มันชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งในแง่กายภาพอย่างอาคารใหม่ที่กำลังจะถูกสร้างขึ้น และในแง่ของสังคม ทั้งความสัมพันธ์และสมการอำนาจในท้องถิ่น เลล่าคิดต่อเลยนะคะว่า ไอ้เงินก้อนนี้เนี่ย มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จจริง ๆ หรือมันจะไปสร้างความขัดแย้งรอบใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมกันแน่
นั่นคือคำถามสำคัญเลยครับ และผมอยากจะทิ้งท้ายให้ได้ขบคิดกันต่อว่า เมื่อบุคคลเพียงคนเดียว มีอำนาจทางการเงินมหาศาล พอที่จะกำหนดทิศทางอนาคตของทั้งเมืองได้ อะไรคือสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดระหว่างเส้นทางแห่งการพัฒนานั้น และที่สำคัญกว่านั้นคือ ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ได้รับผลกระทบที่แท้จริงจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ ทั้งในทางที่ดีขึ้น และในทางที่อาจจะแย่ลงกว่าเดิม